สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้มาเป็นคลิป นะครับ ก็โหมหากาพย์ฟลอเรียนเวียต ดูแล้วน่าจะใกล้มากแล้วจริงๆนะครับ เพราะว่า ลิเวอร์พูลก็จะเอาให้ได้นะครับ จะเอาให้ได้แล้ว ข้อเสนอมันก็สูงมากแล้ว แล้วก็ใกล้เคียงกับที่เลเวอร์ต้องการนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราไปคุยกันว่าจะเป็นยังไงนะ ซึ่งถ้า ปิดดีลได้เนี่ยจะกลายฟลอเรียนเวียตเนี่ยจะกลายเป็นนักเตะที่ค่าตัวแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ของลิเวอร์พูล นะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยต้องขอบคุณผู้สนับสนุนก่อน นะครับ เริ่มจากนี่เลยหยิบมาใส่เลยนะครับพอเพิ่งตื่นแล้วก็มาอัดคลิปเลยนะครับ แว่นออฟตัส โฮเวอร์ 2.0 นะครับ สามารถบิดหักงอได้นี่บิดหักงอได้นะไม่พัง ทำให้ช่วยปกป้องสายตาเรานะครับ ไม่ให้เจอแสงสีฟ้าเข้าตานะครับ ซึ่งถ้า สายตาเราเนี่ยสำคัญมากนะ ถ้าโดนแสงสีฟ้าบ่อยๆตาเราจะเสียนะครับ ตาเราจะสั้นมันจะ ไม่ค่อยดีนะครับ เพราะฉะนั้นให้แว่นออฟตัสเนี่ย ปกป้องสายตาเราดีกว่า ใช่ไหมให้แว่นออฟตัสปกป้องสายตาเราดีกว่า นะครับ ใครสนใจก็ซื้อได้นี่เลยนะครับ ที่ ที่เพจออฟตัสนะครับ พิมพ์ ตามนี้เลย แล้วก็บอกเขามาจาก ช่องในศูนย์นะครับ ก็ลดไปเลย100 บาทนะครับ ส่วนใครที่อยากหารถขับนะครับ ตอนนี้อยากออกรถใหม่อยากหารถขับเนี่ยแนะนำเลยนะครับสำหรับ Suzuki Swift นะครับ ช่วงนี้เขามีแคมเปญพิเศษนะครับ Suzuki Swift Double Deal นะครับ Suzuki เนี่ยให้ดีลพิเศษมา 2 อย่างนะครับ อย่างแรกเนี่ยคือ Suzuki ช่วยผ่อนคนละครึ่ง 1 ปีเต็มนะครับ อย่างที่ 2 เข้าสู่โปรแกรม Suzuki Worry Free 7 ปีนะครับ 7 ปีมีอะไรบ้าง 7 แรกเนี่ยฟรี maintenance นะครับ ซื้อไปเติมน้ำมันขับอย่างเดียว ที่เหลือเนี่ยถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ทุกอย่างเนี่ย Suzuki จัดให้ฟรีหมดเลยนะครับ 7 ที่ 2 เนี่ยฟรี warranty warranty ให้ 7 ปีนู่นนะครับ แล้วก็ 7 สุดท้ายเนี่ยเผื่ออุบัติเหตุฉุกเฉินอะไรยังไงอ่ะมี slide on ฟรี 7 ปีเลยนะครับ ก็ สุดยอดมากๆ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศนะครับ ซึ่งหลายคนเข้าใจผิดว่าซูซูกิเนี่ยไม่มีโชว์รูมแล้วมีนะครับ เขาแค่ไม่มีฐานผลิตในไทยเฉยๆ แต่ยังนำเข้ารถมาขายปกติ นะครับ โชว์รูมมีอยู่ทั่วประเทศเหมือนเดิมนะครับ หรือ www.suzuki.co.th ก็ได้นะครับ แคมเปญนี้มีถึง 30 มิถุนายนนี้เท่านั้น นะครับ แล้วก็ใครที่เบื่อกับการดู YouTube แล้วเจอโฆษณานะครับ ก็ฝากด้วยกับ YouTube Premium คุณภาพสูงนะครับ ราคาสบายกระเป๋านะครับ กับเกรด168
หงุดหงิดกับโฆษณาขัดจังหวะ อยากใช้ YouTube Premium แต่เห็นราคาแล้วสู้ไม่ไหวนะครับ ต้องที่นี่เลยครับเกต168 Shop YouTube Premium เริ่มต้นถูกสุดๆ เพียงแค่ 39 บาทเท่านั้นนะครับ แถมยังมี Netflix เริ่มต้นเพียงแค่ 15 บาทเท่านั้นนะครับ และยังมี Account Premium อีกมากมายที่เกต168 Shop สนใจก็คลิกที่ลิงก์ที่ปักหมุดไว้ได้เลยนะครับ
แล้วก็สุดท้ายนะครับ อาหารเสริมผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจาก CBD นะครับ Deep CBD ใครที่มีปัญหาเรื่องการนอนหลับยาก นอนไม่หลับหรือนอนหลับไม่คุณภาพหลับไม่สนิทเนี่ย ต้องให้ตัวนี้ช่วยเลยนะครับ 1 เซตเนี่ยมี CBD oil บวกกับ CBD Gummy 3 รสชาตินะครับ กินอร่อยด้วยนะครับ แล้วก็มีประโยชน์ด้วยช่วยเรื่องการนอนนะครับ ทุกอย่างเนี่ยผ่านอย.แล้วปลอดภัยแน่นอนมีขายตามห้าง นะครับ แต่ว่า ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถซื้อได้ในลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้นะครับ หรือ add ไลน์ก็ได้มาที่ LINE แอดนะครับ @DIIPISON นะครับ หรือสแกน QR code ตรงนี้ก็ได้นะครับ ถ้าสมมติใคร ใช้ทีวีดูหรืออะไรเนี่ย ก็สอบถามได้นะครับ ดีมากๆ ผมใช้เนี่ยสุขภาพดีขึ้นเยอะนะครับ เรื่องการนอน เพราะปกติเวลานอนเพี้ยน นะฝากด้วยนะครับสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องการนอนนะครับ เรามาเข้าเรื่องกันนะครับ ฟลอเรียน เวียตนะครับ ก็ อย่างที่เรารู้กันนะครับว่า ราคาเนี่ย ที่เลเวอร์คูเซ่นตั้งไว้คือ150ล้านยูโรนะครับ150ล้านยูโรเนี่ย ตีเป็นเงินปอนด์ก็ต้องประมาณแบบ120ล้านปอนด์ บวกลบนิดหน่อยอะไรประมาณนี้แล้วแต่ค่าเงินตอนนั้น นะครับ และจริงๆที่เลเวอร์ต้องการเนี่ย มันคือ เงินเพียวๆ120ล้านนะ จะผ่อนจะสดก็ได้นะ ไม่ใช่ ไม่เกี่ยวกับ add-on นะครับ ราคาเวลาเขาตั้งเนี่ยเขาส่วนใหญ่เขาจะตั้งเป็นราคาจริง ไม่ใช่ราคารวม add-on add-on มันคือเหมือนกับ โบนัสเพิ่มเติมเวลาถึงเป้าหมายพวกนี้ นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลก็ ยื่นข้อเสนอไปนะรวม add-on เป็น112ล้านยูโร เป็น120ล้านยูโรนะครับ ก็คือเงินต้น80ล้านปอนด์ แล้วก็รวม add-on อีก12ล้านปอนด์ถูกไหม นะครับ ซึ่งเลเวอร์ก็ปฏิเสธ แต่ว่าท่าทีของฟลอเรียนเวียตเนี่ยชัดเจนว่าอยากย้ายมาลิเวอร์พูล นะครับ ทั้งการที่คุณพ่อเขาอ่ะ ฮันส์เวียตนะครับ ที่เป็นเอเย่นต์ส่วนตัวก็ตกลงกับลิเวอร์พูลไว้หมดแล้ว เดินทางมาสนามซ้อมลิเวอร์พูลเจ้าตัวก็เดินทางมาลิเวอร์พูลเหมือนกัน นะครับ แถม เรื่องที่ฟลอเรียนเพเทนเบิร์กเนี่ยไปโพสต์ว่าเวียตเนี่ยต้องการเบอร์10จากเลซิตแม็กอลิสเตอร์ใช่ไหม แล้วเวียตออกมาแก้ข่าวว่าเฮ้ยเขาเคารพผู้เล่นทุกคนเขาไม่ได้ต้องการเบอร์10จากใคร มันก็เป็นยิ่งเป็นการตอกย้ำชัดเจนนะครับว่าเวียตเนี่ยต้องการมาลิเวอร์พูลเพราะอะไรเพราะเวียตอยู่เลเวอร์ก็ใส่เบอร์10อยู่แล้ว ถ้าไม่ย้ายมาถ้าไม่ต้องการมาลิเวอร์พูลจะมาปฏิเสธข่าวทำไมเพราะปกติก็ใส่เบอร์10อยู่แล้วนี่นะครับบวกกันล่าสุดเนี่ย หลังเกมนัดที่เยอรมันแพ้โปรตุเกสเนี่ยนะครับ <coughs> ในยูฟ่าเนชั่นส์ลีกเนี่ย ก็มีคลิปหลุดที่ฟลอเรียนเวียตเดินมา แล้วนักข่าวถามว่าเฮ้ยคุณตื่นเต้นไหมที่จะได้ย้ายมาลิเวอร์พูลเวียตก็แบบเดินเดินอยู่แล้วก็แบบ เนี่ยพยักหน้าหน่อยนึงนะผมลงไว้เป็นคลิป short ก็ไปดูได้ ใจนักเตะอยากมาแล้วแต่ว่าโอเคด้วยความที่ เขาเป็นเด็กปั้นเลเวอร์คูเซ่นเนี่ย เขาก็โอเคนะครับก็เคารพสโมสร เขาไม่อยากพยศถูกไหม แต่ถ้าเราดูบอลมาเราจะรู้ว่าการที่ ใจนักเตะไม่อยู่กับทีมแล้วช้าเร็วมันก็ต้องไปนะครับแต่โอเค ถ้าสโมสรตั้งค่าตัวไว้สูงเกินเนี่ยสุดท้ายมันจะมีการต่อรองกันแล้วและถ้า มันไม่ห่างกันเยอะนะครับราคาที่ทีมผู้ค้ายื่นมาไม่ได้ตัวเลขไม่ได้ห่างกับที่ สโมสรตั้งมาเยอะเนี่ยสุดท้ายมันจะหาช่องตรงกลางร่วมกันนะครับซึ่งล่าสุดที่ลิเวอร์พูลยื่นไปเนี่ย คือ มูลค่ารวมทั้งหมด134ล้านยูโร ขาดอีกแค่16ล้านยูโรเท่านั้น ก็จะครบตามที่เลเวอร์ต้องการนะครับโดยที่แบ่งเป็น เงินต้นเนี่ย100ล้านปอนด์นะครับจากตอนแรก80ล้านปอนด์เนี่ยขึ้นมาเป็น100ล้านปอนด์ แล้วก็ add-on อีก13ล้านปอนด์ เท่ากับเลเวอร์เนี่ยการันตีแน่ๆ100ล้านปอนด์นะครับ ส่วนอีก13ล้านปอนด์เนี่ยขึ้นอยู่กับเงื่อนไขจะผลงานของลิเวอร์พูลหรือผลงานส่วนตัวของเวียตเขายังไม่เปิดเผยนะครับแต่เชื่อว่าไม่ใช่เงื่อนไขง่าย เพราะว่าตัวเลขมันสูงนะครับ13ล้านปอนด์ในตัวเลขสูงนะ เงื่อนไขง่ายคืออะไรเช่น ถ้าฟลอเรียนเวียตลงเล่นครบ100นัด เลเวอร์เอาไป13ล้านนี้ง่ายนะครับส่งลงเล่นเรื่อยๆก็ได้ เงื่อนไขยากคือเช่นฟลอเรียนเวียตอาจจะต้องทำได้20ประตูต่อฤดูกาลสมมุตินะ หรือฟลอเรียนเวียตต้องพาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฟลอเรียนเวียตต้องพาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกหรือฟลอเรียนเวียตต้องได้รางวัล PFA หรือฟลอเรียนเวียตต้องได้บัลลงดอร์อะไรเงี้ย เขาเรียกว่าเงื่อนไขยากนะครับ ซึ่งมันก็ เป็นปกตินะสำหรับ add-on ที่สูงนะต้องเป็นเงื่อนไขยากอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตัวเลข100ล้านปอนด์เนี่ย สำหรับ การซื้อขายในเยอรมันนี่สูงมากนะครับ และถ้าวัดเป็นหน่วยยูโรรวม add-on แล้วอ่ะ มันก็จะประมาณ134ล้านยูโร ห่างกับที่เลเวอร์ต้องการแค่16ล้านยูโรเองนะครับ16ล้านยูโรนี่ก็ไม่เท่าไหร่อ่ะไม่กี่ล้านปอนด์นะครับ ประมาณ16ล้านยูโรก็ประมาณ10-12ล้านปอนด์ประมาณนี้ นะครับ8-10 12ล้านแล้วแต่ค่าเงินนะเวลานั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย พอ gap ห่างมันน้อยใจนักเตะอยากมาลิเวอร์พูลเนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะปิดดีลกันได้สูง หรือถ้ายังไม่ได้ก็อาจจะมีขยับอีกนิดหน่อยอะนะครับ สิ่งเดียวที่มันเป็นอุปสรรคก็คือเลเวอร์เนี่ยอาจจะอยากได้นักเตะแถมไปนะครับซึ่งตรงนี้ลิเวอร์พูลก็ยังไม่ได้ ตอบรับตรงนี้เพราะมันมีข่าวก่อนหน้านี้ว่าเลเวอร์คูเซ่นอยากได้จาเรลควานซ่าหรือไม่ก็ ฮาวิเอเลียตใช่ไหมซึ่งเลเวอร์เนี่ยเขาเป็นทีมที่ชอบนักเตะแนวนี้อยู่แล้วนะครับอย่างสมัยก่อนเนี่ย ก็เคยไปสอยทีโมธีโฟซูเมนซ่าจากแมนยูจำได้ไหม นะครับดาวรุ่งทีมใหญ่อย่างเงี้ยชอบนะครับแล้วก็เคยอยากได้ฟริมปงจากแมนซิตี้แต่เขาย้ายไปเซลติกก่อนสุดท้ายก็ไปเอามาอยู่ดีอ่ะแล้วก็ปั้นส่งมาให้ลิเวอร์พูลนี่แหละนะครับลิเวอร์พูลก็ซื้อมา หรือมิเชลบัคเกอร์แบ็กซ้ายสำรองเปเช่พวกนี้เขาก็ดึงมาถึงจะไม่เกิดก็เหอะนะครับ ก็ต้องดูว่ามันจะจบแบบไหนแต่คิดว่าด้วยค่าตัวก็น่าจะจบเลยนะ ถ้าไม่จบมีกรณีเดียวคือเลเวอร์ต้องการนักเตะให้ได้ก็จะไปลด add-on ให้นักเตะไหมอะไรก็ว่าไป นะครับซึ่งถ้าสมมติ ทุกอย่างจบตามนี้นะครับนับเฉพาะ เงินต้น100ล้านเนี่ยจะทำให้ฟลอเรียนเวียตกลายเป็นนักเตะ ที่ค่าตัวแพงที่สุดของลิเวอร์พูลทันที นะครับทำลายสถิติของเวอร์จิลฟานไดค์ที่ย้ายมาด้วยค่าตัว75ล้านปอนด์ นะครับ หลายคนก็ถามเฮ้ยพี่แพงสุดไม่ใช่นูนเยสเหรอ นะครับ นูนเยสเนี่ยค่าตัวสูงสุด ก็จริงนะครับแต่นูนเยสเนี่ยเนื่องจากไม่น่าจะทำเงื่อนไขได้สำเร็จนะทำให้ลิเวอร์พูลต้องจ่าย add-on นะทำให้ค่าตัวเนี่ย แพงสุดยังคงเป็นฟานไดอยู่ นะครับ ถ้านูนเยสทำเงื่อนไขทุกอย่างสำเร็จอะ เท่ากับว่า add-on ที่ลิเวอร์พูลต้องจ่ายเบนฟิก้าคือ85ล้านปอนด์ก็คือจะแพงกว่าฟานไดแต่นูนเยสน่าจะไม่สามารถทำสำเร็จ นะครับ คือมันต้องทำเพิ่มอะตอนนี้ยังไม่สำเร็จไง ถ้าฤดูกาลหน้าได้อยู่ต่ออาจจะสำเร็จนะครับแต่คิดว่าไม่น่าจะได้อยู่ต่อแล้ว ก็เท่ากับสถิติเดิมคือฟานไดนะครับก็จะทำลายแต่ต่อให้นูนเยสทำ add-on สำเร็จอะ รวมค่าตัวสูงสุด85ล้านปอนด์อะยังไงแค่เงินต้นฟลอเรียนเวียตก็ทำลายสถิติอยู่แล้ว นะครับส่วนสถิติสูงสุด นะครับ ส่วนสถิติสูงสุดนักเตะค่าตัวแพงสุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลอังกฤษเนี่ย นะครับ มันก็คือ เอนโซ เฟอร์นันเดส106ล้านปอนด์นะครับ ค่าตัวเพียวๆ ใช่ไหม นะครับ ตามมาพวกแจ็คกิริตดีแคนไลท์นะครับแล้วก็มอยไกเซโด115ก็จริงแต่มันเป็น add-on นะครับเขาก็จะวัดที่ค่าตัวนี้แหละถ้า ค่าตัวเพียวๆยังไงเอนโซก็นำอยู่ นะครับก็เดี๋ยวเราก็ต้องมาดูต่อไปว่าสำเร็จไหมแต่ดีลนี้ผมว่า FSG นี่เอาจริงมากนะถ้าเป็นปกติเนี่ยไม่สู้แล้วนะครับราคาแพงขนาดนี้แต่คือมันของจริงอ่ะนะครับฟลอเรียนเวียต ระดับโลกนะครับใช้ได้อีกยาวนานด้วยใช่ไหม อายุเพิ่งจะ22นะครับของจริงของจริง ของดีนะครับต้องเอาให้ได้ลิเวอร์พูลนี่ มุ่งมั่นมากนะครับที่จะ ยกระดับทีมซึ่งผมเห็นด้วยนะผมชอบนะดูมันมีความทะเยอทะยาน นะครับไหนๆคุณก็เข้าสู่ยุคใหม่แล้วเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกแล้วเนี่ยควรไปต่อใช่ไหมในยุโรปไม่ต้องกลัวใครนะครับปีที่แล้วก็แชมป์รอบ league phase ส่วนตกรอบก็ตกรอบด้วยปารีสแซงต์แชร์กแมงซึ่งก็เป็นทีมที่ได้แชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกถูกไหมครับ แถมสู้ได้สูสีสุดด้วยแพ้จุดโทษ ไม่มีเหตุผลที่จะไม่ไปต่อนะครับ ไม่มีเหตุผลที่จะไม่ไปต่อยุคก่อนหน้านี้ยุคคล็อปยอดเยี่ยมก็จริงแต่เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกได้แค่สมัยเดียวแชมเปี้ยนส์ลีกสมัยเดียวซึ่งมันจริงๆมันก็ควรจะได้เยอะกว่านี้ นะครับ แต่ด้วยการที่พอมันไม่ต่อยอดไม่อะไรอ่ะมันก็ เฉียดไปเฉียดมาแล้วสุดท้ายมันได้แค่อย่างละสมัยใช่ไหมนะแต่รอบนี้ผมว่าเขาเอาจริง เขากะแบบเฮ้ยแมนซิตี้ร่วงไปแล้ว ใช่ไหมอาร์เซนอลขึ้นมาไม่ได้แมนซิตี้ร่วงไปเชลซีกำลังตั้งไข่แมนยู ร่วงหนักเลย นะครับ มันก็เป็นโอกาสของลิเวอร์พูลแล้วที่จะยึดลีกทำให้ได้เหมือนแมนยูยุค 90 2000 หรือแมนซิตี้ยุคปัจจุบัน ที่แบบโอ้โหส่วนใหญ่คือซิตี้ซิตี้ซิตี้นะครับมีลิเวอร์พูลแทรกอยู่จึงเดียว2ครั้ง นะครับ หรือแมนยูแมนยูแมนยูมีอาร์เซนอลแทรกอยู่ครั้ง2ครั้งมีเชลซีมาแทรกบ้างอะไรเงี้ยลิเวอร์พูลต้องการจะเป็นแบบนั้นเขาก็เลย เล็งสอยฟลอเรียนเวียร์ตเอาให้ได้นะเพื่อยกระดับทีม ทีนี้เราก็จะได้มิดฟิลด์ตัวรุกที่ pressing ได้ทำเกมได้ยิงประตูได้ นะครับคุณนึกภาพดิถ้าลิเวอร์พูลมีมิดฟิลด์เกมรุกที่ระบบทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะครับวิ่ง press แดนบนดี นะครับ press แดนกลางได้แต่ แต่ละฤดูกาลเนี่ย ยิง10 assist 10โอ้โหจะน่ากลัวขนาดไหนประสิทธิภาพจะเพิ่มขึ้นขนาดไหนนะครับก็รอติดตามดูกันนะสำหรับการยื่นรอบใหม่ของฟลอเรียนเวียร์ตนะครับ รวม add-on รวมค่าตัวเนี่ยเท่ากับ134ล้านยูโรนะครับถ้าตีเป็นเงินปอนด์ก็คือ เงินต้น100ล้านปอนด์ add-on แบบยากอีก13ล้านปอนด์นะครับ ก็ดูกันว่าจะจบไหมนะครับก็คิดว่า ได้แหละอยู่ที่มันจะจบตัวเลขเท่าไหร่แค่นั้นเองนะครับอ่ะก่อนลงต้องขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับซูซูกินะครับแคมเปญ Suzuki Double Deal นะครับซูซูกิเนี่ย ให้สิทธิพิเศษ2อย่างเลยนะครับกับ Suzuki Swift ซึ่งสวยงามมากนะครับโอ้ทรงสวยแต่งก็สวยนะ ผมก็มาลองขับแล้วดีมากนะครับบอกให้ ก็สิทธิพิเศษแรกครับคือซูซูกิช่วยผ่อนคนละครึ่ง1ปีเต็มนะครับซูซูกิช่วยผ่อนนะนี่คือสุดยอดมากนะครับผ่อนกับไฟแนนซ์นะ แล้วก็ Suzuki Worry Free Program 7 ปีนะฮะ777 7แรกฟรี maintenance 72ฟรี warranty นะครับแล้ว7สุดท้าย slide on ฟรี นะครับก็ฝากด้วยสอบถามที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศนะครับหรือว่า www.suzuki.co.th นะครับก็แคมเปญนี้ถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้น นะครับต่อด้วยออปตัสนะครับแว่นกรองแสงคุณภาพสูงนะครับใครที่อยู่หน้าคอมอยู่หน้ามือถือบ่อยๆเนี่ยควรมีเลยนะครับไม่งั้น สายตาเราจะเสียนะครับแล้วก็แข็งแรงมากบิดหักงอไม่พังนะครับซื้อได้ที่เพจออปตัสเลยบอกมาจาก isoon เนี่ยลดไปเลย100 บาท นะครับรวมถึง YouTube Premium เรานะครับเกณฑ์168นะครับฝากด้วยนะครับ
ใครที่ชอบดู YouTube แล้วหงุดหงิดกับโฆษณาขัดจังหวะ อยากใช้ YouTube Premium แต่เห็นราคาแล้วสู้ไม่ไหวนะครับ ต้องที่นี่เลยครับเกต168 Shop YouTube Premium เริ่มต้นถูกสุดๆ เพียงแค่ 39 บาทเท่านั้นนะครับ แถมยังมี Netflix เริ่มต้นเพียงแค่ 15 บาทเท่านั้นนะครับ และยังมี Account Premium อีกมากมายที่เกต168 Shop สนใจก็คลิกที่ลิงก์ที่ปักหมุดไว้ได้เลยนะครับ
แล้วก็สุดท้ายนะครับ Deep CBD นะครับอาหารเสริม จาก CBD นะครับสารสกัดจากกัญชงไม่ใช่ยาเสพติดนะครับมีอย.ทุกอย่างถูกต้องหมดขายในห้างนะครับขายในบิวเทียม ขายในวิลล่ามาร์เก็ต นะครับแต่ว่าถ้าอยากสั่งซื้อออนไลน์เนี่ยก็ซื้อได้ในไลน์ที่เดี๋ยวปักหมุดไว้ให้นะครับหรือจะ add มาเองก็ได้นะครับตัวนี้ดีมากๆนะช่วยเรื่องการนอนหลับหลับยากหลับไม่คุณภาพตื่นมาไม่สดชื่นมึนหัวอะไรพวกนี้พักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ยดิฟช่วยได้นะครับคลายความเครียดด้วยก็1เซตประกอบไปด้วย gummy 3รสนะครับ สีชมพูสีม่วงเนี่ยสูตรกลางคืนนะครับทำให้หลับง่ายนะครับสีแดงสูตรกลางวันทำให้มีพลังงานแล้วก็สีเขียวสูตรเพิ่มความภูมิคุ้มกันนะครับคนที่เป็นภูมิแพ้หรืออะไรก็ใช้ได้นะครับส่วน CBD oil เนี่ยช่วยผ่อนคลายนะครับใช้ได้ทุกเวลาเลย นะครับก็ add มาได้นะครับที่ @dip isoon นะครับหรือ @diipison นะครับหรือว่าสแกน QR code ก็ได้ นะครับก็ สั่งซื้อมาได้นะครับหรือสอบถามเพิ่มเติมพูดคุยก่อนก็ได้นะครับ หรือเดี๋ยวจะปักลิงก์ไว้ให้ด้วยนะก็ฝากด้วยกับผู้สนับสนุนเรานะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง isoon ด้วยนะครับเราใกล้แล้วนะครับไปกันต่อใกล้ถึง105เอ้ยไม่ใช่105 150,000 Subscribe นะครับอยากให้จบเร็วๆนี้ปีนี้เราจะตั้งเป้า 200,000 Subscribe นะครับและถ้าถึง 200,000 เนี่ยเดี๋ยวมีคอนเทนต์คุณภาพเพิ่มมาอีกเพียบแน่นอนนะผมพัฒนาตลอดอยู่แล้ว นะครับ ก็ยังไงฝากด้วยนะครับวันนี้ลาก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ